สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ครูเฒ่า Khao Kho
ไม่ยากอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไฮโดรโปนิกนะครับ
นี่เห็นไหม
นี่
เฮ้ย
เรานักท่องเที่ยวนะครับ
แต๋ว มีแหนแหนจอกด้วย
จะมาปลูกผักนะครับ ก็เป็นกิจกรรมปลูกผัก นี่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็จะทำการปลูกผักนะ
นี่
ที่ของครูเฒ่า
นี่เห็นไหม ไหวไหมอย่างเงี้ยอ่ะ
ลากไม่หมดอาจารย์
นะลากลากลงไม่หมดตายห่าเลย
ครูครับนี่ต้นอะไรครับ
คอส
คอส
ผักสลัดคอสครับผม
ครับเราใช้เวลาปลูกนานไหมครับ
สิบห้าวันหลังจากตรงนี้ไป
สิบห้าวันอืม ในน้ำนี่มีส่วนผสมของอะไรบ้างครับที่ปุ๋ย
ปุ๋ย ครับ
กินดูดิจะได้โต
ผักของครูหวานกรอบถึงโคนลิ้น
ตัวนี้เลย
นี่มือ
นี่สโลแกนนี้เลยนะ ต้องลงนี้เลยนะ
เออ
พอ
ถ้าเมามาหวานลิ้นทั้งซ้าย ถ้าเมาอะนะหวานหวานลิ้นทั้งซ้ายเออ that's โอเค นี่ เอาอีกเอาอีกนี่
ครูบอกว่าไม่หมดโต๊ะนี้ไม่ต้องกลับ
ไม่ใช่หนูจะได้มีไอ้นั่นไงครูก็มีคนอยู่แล้วไงหนูจะได้ว่าครบ